สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I ที่เห็นอยู่นี่คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ หนองคาย aquarium ก็ มาตั้งอยู่ที่ในพื้นที่ของมขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาจังหวัดหนองคายครับ หนึ่งครับ ก็จะอยู่ นอกเมือง อ่าเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ มาหน่อยหนึ่งตรงแยกการเคหะแห่งชาตินะครับ เส้นที่ จะไป สะพานมิตรภาพ นะครับ ถ้าขับมาจากอุดรก็เลี้ยวซ้าย ถ้าออกมาจากหนองคายก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่นี่ ตรงพื้นก็มีลายนะครับ นี่อันนี้ปลากายนะฮะหรือว่าปลาตองนะฮะ ครับอีสานเรียกปลาตอง ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทครับ เด็กสามสิบนะ ถ้าต่างชาติร้อยบาทเด็ก ห้าสิบบาทนะ นี่ก็ตั๋วครับ ด้านหลังตั๋วก็จะมีแผนผัง โซนต่างๆครับ เข้าไปครับ อังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ปิดยกเว้นแต่วันจันทร์ไหนที่เป็นวัน นักขัตฤกษ์ที่จะเปิดครับ
ครับเข้ามาตอนแรกก็เจอ เนี่ยครับปลาหมอทะเลนะครับ จะเป็นโซนสัตว์น้ำในทะเลก่อนนะฮะก็เป็นตู้น้ำเค็มนะครับตอนนี้เจอได้ทุกอควาเรียมนะครับ ทุก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็คือ อ่าปลาหมอทะเลนะครับนะฮะ หน้าตา หน้าตามันกวนดีครับชอบครับ แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ เป็นขวัญใจของทุกอควาเรียมเลยครับนะฮะ
ทั่วไปกลุ่มที่หนึ่ง
อันนี้เป็นพวกปลาสิงโตนะครับ เป็นปลาสวยงามแต่ว่าเป็นปลามีพิษนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของสัตว์ ปลาที่มีพิษครับผม
ตรงนี้เข้าตรงอุโมงค์ปลานะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ ปลาที่ หนองคายนะครับ โอ้โหปลาเยอะมากเลย ปลาบึกครับ น่าจะปลาบึกนะ เฮ้ย อืม โอ้ มีแต่งเป็นข้างล่างเป็นเหมือนเจดีย์จมน้ำนะฮะ นี่ครับเป็นเจดีย์จมน้ำ ครับตรงนี้ก็เป็นทางเดินลงมานะฮะลาดลงมา โอ้ โอ้นี่เขากำลังให้อาหารปลาตะเพียนปลาตะเพียนเหรอ
คิดไม่รู้ว่าเดาเอา
ปลาอะไรเนี่ยโอ้นี่มีน้องเด็กเขาไป ยืนดูข้างหน้าครับเขาคนให้อาหารนี่ ดำสกูบ้านะครับ โอ้โห เหมือนแบบปลาเป็นหลายร้อยเลยนะครับมันดีครับอย่างเงี้ย แล้วก็มีฟองอากาศพุ่งมาอย่างด้านบนนะฮะ
ตะกร้าปลาไปแล้ว
เอาครับตะกร้าลอยขึ้นไปครับตะกร้าปลาลอยไปแล้ว โอ้โหแล้วมันสะท้อนกับแสงแล้วก็ฟองอากาศครับสวยงามมาก ผมขยายภาพไม่เห็นบริเวณนะครับนี่ ด้านล่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปตอนนี้
มีปลาบึกตัวหนึ่ง
ประดาน้ำ หายไปอยู่ข้างในครับโอ้นี่เขาขึ้นมาข้างบนแล้วครับนี่ นี่ฮะ ขึ้นไปแล้วครับปลากระจายเป็นฝูงเลย โอ้สุดยอดครับ ก็เด็กสองคนคงนั้นเนี่ยคงประทับใจมากครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคายนะครับ โอ้ลงมาแล้วครับ อืม นี่ครับดำลงมาปลาเข้ามาเด็กๆชอบกันใหญ่เลยครับ ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ สวยงามมากครับ โอ้มีปลาบึกมาเล่นด้วยครับ ปลาบึกเชื่องมาก บรรยากาศสุดยอดครับ
ครับก็พ้นจากโซนตรงนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์ครับเป็นกระจก สูงกว้างแล้วก็ช่วงที่เขาให้อาหารปลานี่ก็ สุดยอดมากครับนี่ครับเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนหางแดงตะเพียนทองนะครับแล้วก็มีปลา บึกมาแจมแล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็น โซน สัตว์น้ำอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะออกไปด้านนอกแล้วก็มีไฮไลท์ตรงนี้เป็น โครงกระดูกปลาบึกครับนะฮะ ก็ถ้าใครมีโอกาสมีเวลาครับลองไป ที่ หนองคายอควาเรียมนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ในพื้นที่ ของมอขอนแก่นสาขาหนองคายนะครับอยู่นอกเมืองนะครับแถวตรงถนนเลี่ยงเมืองครับผม